อืมก็มาพบกับผม Jinkung กับคอนเทนต์ จะหาทำอีกแล้ว แล้วก็หาเรื่องทำตลอดอะไรกันเนี่ย หาแต่เรื่องวันๆไม่ทำอะไรวันๆหาแต่เรื่องอะฮะ แน่นอนวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์การเพาะ damage ของไมโตไก่ หรือสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ ว่าจะไปได้กี่ wave ก่อนอื่นก็ เออ ก็ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเอง ว้าวตึงจริงๆ ก็ขอบคุณทั้งสามท่านที่มาร่วมอุดมการณ์กับเราในรอบนี้ บอกคำนี้ว่าตึงสัสๆแน่นอน เรามาดูนะครับว่าสัตว์ร้ายของโคโนฮะเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าและ damage เพิ่มต่อ wave หนึ่งแสนว้าว
Two hours later.
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อคือยังแพงไปอย่างชิบหาย แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่นบริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการ วี ไอ พี Server rate หก บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง อาร์ วี Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate สิบ เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate สิบอะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свистеть.
เราก็ตัดข้ามมาในช่วงสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะเติบโตแล้ว นี่คือโซมะสามตัว ที่กำลังเพิ่มเลือดบ้านอย่างใจจดใจจ่อ และมีฮอกเพื่อทำการการบ้านให้ถึงไกลที่สุด เท่าที่สัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะเราจะเติบโต โดย damage ประมาณพันล้าน เออ ถึงปะวะ ไม่น่าถึงอะเชีย ถึงพันล้านมันก็ตึงเกินมันกี่ wave มาเนี่ย เป็นร้อยกว่า wave เลยเหรอว่าไม่ติดบอร์ดแน่นอนอย่างนั้นอะ และนี่คือสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ ด้วย damage เพิ่มเป็นแสน อะไรนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าเลยเหรอ ต่อ wave เนี่ยนะ แต่แลกกับเลือดบ้านที่ไหลเป็นน้ำ และตอนนี้สัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ ไม่ตกไก่ โดย damage สามล้านสามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกหน่วย วิการโจมตีเจ็ดและระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบหน่วย บอกคำนี้ว่าตอนนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ด้วยเลเวลการโจมตี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และใส่ orb ไฟให้ซะด้วย บอกคำนี้ว่าตึงเชี่ยๆผมก็เลยทำการที่จะวางมีฮอก เพื่อกันให้ได้ไกลที่สุด และไกลที่สุดนั่นเองนะครับ บอกคำนี้ว่าจะตึงขนาดไหน เรามาลุ้นกัน และนี่ก็คือมีฮอกที่ผมจะทำการกันไว้ในรอบนี้ ผมก็เลยยัดยับจัดเต็มมากๆด้วยเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทั้งหมด ยกเว้นตัวอื่นนะนะ ตอนนี้ไมโตไกนั้น damage จะรุนแรงและลดเลือดบ้านรุนแรงด้วย เรามาดูกันนะครับว่าเลือดบ้านจะลดกี่หน่วย และเพิ่มกี่หน่วย ที่สำคัญโซมะสามารถเพิ่มเลือดบ้าน ในหนึ่งนาทีต่อรอบเอ้ยแต่ไมโตไก ลดเลือดบ้าน สองพัน กว่าต่อหนึ่ง wave เว้ย บอกคำนี้ว่ามีร้องเออเอาแล้วครับแล้วก็เพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆใน wave ที่สี่สิบเอ็ดตอนนี้ไมโตไกหรือสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะด้วย damage สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สามสิบหกหน่วยบอกคำนี้ว่าเพิ่ม damage ขึ้นเรื่อยๆยังทวีคูณความรุนแรง และรุนแรงขึ้นอีกเอาละครับผมว่าจะไปได้ถึงกี่ wave กันนะโดยใช้เซตนี้แต่ก็ไม่ใช่เซตติดบอร์ดแต่อย่างใดใครจะเอาไมโตไกมาติดบอร์ดฟะอย่างกับคีระที่แบบโจมตีได้เจ็ดวิเลยอะแต่ว่าคีระนั้นวงกว้างกว่าแล้วก็ cooldown นานเชี่ยแต่ตัวนี้เราต้องแลกเลือดด้วยความรุนแรงของเลือดบ้านและตอนนี้ เราก็ทำการถกเถียงกันครั้งยิ่งใหญ่ ว่า
เชี่ย เลือดบ้านเราจะพอไปวะเนี่ยให้ตายเถอะ
ตอนนี้เลือดบ้านเราลดกว่า ที่จะเพิ่มแล้วคือแม่งไม่น่ารอดแน่ๆเลย หลายคนอาจจะถกเถียงกันครั้งใหญ่ว่าไม่น่ารอด แต่ทว่านั้น ในช่วงหลัง wave แล้วก็ wave มันจะผ่านไปยากมากๆและโคตรนานมากๆเช่นเดียวกัน และโซมะจะเพิ่มเลือดขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาหกสิบวินาทีนั่นเองนะครับ
เหลือหนึ่งนาทีอะสั้นๆอะ
และนี่คือสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ ด้วย damage ห้าล้าน เย็ดเคห้าล้านสามหมื่น อ่า สี่ร้อยหกสิบหกหน่วย บอกคำนี้ว่าตึงเชี่ยขออนุญาตตัด wave ไปแบบโคตรไกลแล้วกันนะครับไม่อย่างนั้นคลิปเป็นชั่วโมง
Two thousand years later.
และแล้วเราก็ตัดข้ามมาที่ wave แปดสิบแบบโคตรตึง และเลือดบ้านของเรานั้น ก็อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งจุดสี่เจ็ด เค
บอกเขาด้วยว่าเลทเรือกันบ้านแม่งเกือบแสนนะครับ
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะบอกโกโจอีกครั้งว่า เราสามารถลงไมโตไกได้อีกตัวหรือไม่ ถ้าเราลงไมโตไกได้อีกตัวเนี่ยเราจะยอมจ่ายเลือดบ้านถึง สี่พัน หน่วยกันเลยทีเดียวบอกคำนี้ว่าเลือดบ้านในตอนนี้เนี่ยเยอะเชี่ย และนี่คือ damage โดน buff ของไมโตไกหรือสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ ด้วย damage สองล้าน
เออยี่สิบแปดล้านไอ้เชี่ยสองล้านพ่อมึงตี
นี่คือ damage ไมโตไก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน ยี่สิบแปดล้านครับท่านผู้ชม บอกคำนี้ว่ายี่สิบแปดล้านต่อเจ็ดวินาที ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งบอกคำนี้ว่าเทียบกับคิระแล้วเราก็ดีกว่าเห็นเห็นน่ะ
คือดีกว่าแต่ต้องเสียเยอะกว่านะครับ
ในการต่อยเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย แบบใช้หัวมังกรสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ และนี่คือเลือดบ้านที่โคตรจะตึงในตอนนี้
บอกคำเดียวว่าตึงเจี๊ยๆตึงแบบไม่มีวัวผสมอ่ะแม่งมันตึงเกินอ่ะบางทีอ่ะ
ตอนนี้ถกเถียงกันครั้งยิ่งใหญ่ ใน wave เพิ่ม damage เป็นแสนไปเรื่อยๆและคำรามเข้าสู่เบ้าหูของผู้ควบคุม ดู damage ยี่สิบแปดล้าน สองแสนแปดหมื่นหกพัน บอกคำนี้ว่าตึงเชี่ยๆในการต่อยเบ้าหน้าหนึ่งครั้งก็ลดเลือดไปถึงยี่สิบแปดล้านครับท่านผู้ชม อะไรมันจะตึงขนาดนั้นครับพ่อหนุ่ม
นี่ฮะดูดิฮะ เปี้ยงโอ้โหต่อยทียี่สิบแปดล้าน
บะจ้างกันเลยทีเดียว นะฮะเลือดร้อน เลือดมอนประมาณร้อยล้านเนี่ยก็ไม่สะเทือนฮะ เออเลือดมอนหนึ่งบีครับโดนสัตว์ร้ายโคโนฮะกัดเบ้าหน้าฮะ น่าจะแหกแน่นอน
ในรอบนี้
กลัวจะไม่ตึง และ damage เพื่อนๆน่าจะไม่ตะลึงนะครับ ผมขอตัด wave ไปให้ไกลกว่านี้ จนหลายเพื่อนต้องตะลึงกันเลยทีเดียว
กดดีโอแป๊บ
Five minutes later.
และนี่ก็คือ wave แปดสิบสี่ ที่สัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะกำลังคำรามและคำล้นอย่างโหดร้าย ด้วย damage อันมหาศาลของเขา ทำให้การโจมตีต่อเนื่องภายในเจ็ดวินาทีทำ damage ได้ ยี่สิบเก้าล้านต่อรอบอย่างนั้นเหรอจะตึงไปไหน เอาละครับว่าสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะในรอบนี้ จะตึงเชี่ยๆหรือไม่
ดูนะครับคือแบบ โจมตีกันแบบบุ้มๆคือรือนะฮะ
ผมก็ทำการที่จะกด ดี โอ ไปในจังหวะนี้
คือกดไปไหนก็กดไปเหอะนะครับผม
ทำให้สัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ เราได้ทำงานอย่างประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อ monster damage หรือเลือด หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บี ทำการโดนสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะกระทืบ กับ มีฮอก บอกคำนี้ว่าเลือดหายเป็นสายน้ำหลั่งไหลแน่นอน ตึงเชี่ยๆ
ตอนนี้เขาทำการที่จะอัพบีฮอกยังไม่เต็มเลยนะครับ
บอกคำนี้ว่า หนาวไส้กันเลยทีเดียวเพราะโกโจต้องใช้ตัวเงินเยอะ เพื่อทำการหยุดเวลา monster นั่นเองนะครับ
โอ้โหตัวนี้เลือดมันเยอะจังวะเนี่ย
ก็เลยทำการที่จะจู่โจมอย่างโหดร้ายและทุกข์ทรมาน เช่นสัตว์ร้ายอย่างโคโนฮะก็เช่นกันครับ
บอกคำนี้ว่าต่อยทีหน้าหงายฮะ ต่อยดอกละสามสิบล้านนี่มันก็ไม่ใช่เล่นๆแล้ว
ตึงเชี่ย
เปี้ยงก็ให้ครับผมโอ้โหต่อยทีมีหนาวแตกเลยล่ะตึงเกิน
ตอนนี้สัตว์ร้ายอย่างโคโนฮะ damage บ้าน่ะ ยี่สิบเก้าล้านแล้วครับท่านผู้ชม ยี่สิบเก้าล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้า พันแปดร้อยสามสิบแปด หน่วย วิการโจมตีเจ็ด ระยะหนึ่งร้อยสี่สิบเมื่อโดน buff ไปด้วย เชสโคตรตึงอะครับ ผมต้องการ cap จอเรื่อยๆ เพราะว่าสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะนั้น damage จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ และตอนนี้เลือดบ้านของผมนั้นก็ หนึ่งแสน สี่พันหน่วยหรือเปล่าวะ เคจุดหนึ่งสี่น่าจะสี่พันหนึ่งหมื่นเออช่างมันเถอะนะครับ และเลือดก็ลดไป สองพันหนึ่งร้อย หน่วยแบบจิมๆ แต่เลือดบ้านพี่มีเป็นแสนนะน้อง บอกคำเดียวว่า สัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะก็ไม่สามารถกลืนเลือดบ้านของพี่ได้ เพราะว่าเลือดบ้านของพี่นั้นตึงเกินไป บอกคำนี้ว่าบุ้มบุ้มคือรื้อแน่นอน ตอนนี้ใน wave ที่ แปดสิบหก ผ่านไปแบบโคตรรวดเร็ว และว่องไวสุดๆ ตอนนี้ครับ สัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะฮะโดย damage สามสิบล้าน สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดจุดแปดแปด โอ้โห บอกคำนี้ว่าเลขแปด The Fast แปดต้องมาแล้ว สวยเชี่ยๆเดี๋ยวมีการโจมตีเจ็ดวิโจมตีทีสามสิบล้านของเขา และระยะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแบบโคตร โอ พี เชี่ย ตีดอกละสามสิบล้านจนคิระต้องหนาวกันเลยทีเดียว บอกคำเดียวว่าร้อยล้านนี่มีไฟแน่ๆนะครับ แต่เจ็ดวิเนี่ยนะแม่งโคตร โอ พี นะครับห้าร้อยวิผ่านไป เจ็ดวิจะเดินแล้ว โอ้ my god ถ้าวงเบิ่มๆคือรือมากกว่านี้ และก็ตีแอร์ได้เนี่ยรับรองว่า meta แน่นอนครับผม meta โซมะแน่ๆนะฮะ ตึงเชี่ยๆขนาดนี้ไม่ตกไกล อะไรกันเนี่ย ใน wave แปดสิบแปดผ่านไปแบบรวดเร็วครับ โดย damage สิบล้านครับ อันนี้คือ damage พื้นฐานนะ สิบล้าน เออสิบล้านวะหนึ่งล้าน เออเชี่ยสิบล้านนั่นแหละ สิบล้านสามแสน เออสามสามแสนสามหมื่นนะครับ แล้วโดน buff ไปเนี่ย ก็อยู่ที่สามสิบล้านครับผม สามสิบล้านเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเฮ้ยสิบล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน สี่ร้อยเอ้าสิบสามสิบเอ็ดล้านแล้ว <laughs> damage โคตรพ่อ ตอนนี้ไมโตไกหรือสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ ด้วย damage สามสิบเอ็ดล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบแปดหน่วยครับ อะไรมันจะตึงขนาดนี้ตึงเชี่ยกันเลยนะเนี่ย ตึงเชี่ยแล้วก็ตึงเชี่ยกันเลยทีเดียว คือแม่งตึงจะจัด ตึงจะร้องของชีวิตอะครับ ตอนนี้แปดสิบเก้า wave ผ่านไปแบบรวดเร็ว และ damage ไมโตไกก็เพิ่มขึ้นอีกครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแสน แล้วก็โดน buff ไปด้วยแบบเบิ่มๆคือรือ บอกเขาได้ว่าตึงแน่ๆ ตอนนี้คือเก้าสิบ wave ครับผม ผ่านไปแบบโคตรรวดเร็วมากๆฮะ และไมโตไกของเรานั้น damage จะทวีความรุนแรงขึ้นอีกครับ จนประมาณสามสิบสองล้านกันเลยทีเดียว เรามาดูครับว่าจะถึงหรือไม่ ตึงเชี่ย ตึงจะจัดแล้วก็ตึงจัดจัด เอาละครับผมด้วย damage ที่รุนแรงขนาดนี้ คิระต้องหน้าหงายกันเลยทีเดียว แรงเกินครับแต่แลกกับเลือดบ้านที่ค่อนข้างจะเสียไปค่อนข้างจะร้ายกาจอยู่ แต่วง แอล อี น้อยนิดเกินไปครับ ผมขอวง แอล อี บึ้มๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ยตอนนี้เลือดบ้านครับหนึ่งแสนหนึ่งครับผมตึงจัดจัด อะไรมันจะตึงจนหนาวไส้ขนาดนี้กันล่ะครับเนี่ย เลือดบ้านเป็นแสนให้ตายเถอะ ตอนนี้สัตว์ร้ายคุณนะฮะครับกำลังพังงาดครับผมโดย damage สามสิบสองล้านครับตึงเชี่ยฮะ ตอนนี้ damage สัตว์ร้ายคุณนะฮะ สามสิบสองล้านแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ my god ตึงอะไรขนาดนี้แล้วก็ตึงจะจัดย่านมะขามแบบพูดไม่ถูกครับผม ตึงมาก และ damage เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วครับหนึ่งแสนหน่วย และตอนนี้ damage จะอยู่ที่ สิบสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบแปดหน่วยครับ ใน wave ที่เก้าสิบสองแบบโคตรรวดเร็วและโคตรตึงตึงเชี่ย โอ้โหอะไรจะตึงขนาดนี้ และก็นี่ก็คือสัตว์ร้ายแห่งโคโนฮะ ที่เราฟูฟักมาแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ บอกคำเดียวว่าอาจจะลาก่อนบ้านหลังนี้ และนี่ก็คือนารูโตะที่เลือดค่อนข้างจะเยอะและก็ระเบิดบ้านเราแบบเออ ไม่นะ นี่คือชุบเลี้ยงไม่ตกกายครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้วย damage สามสิบสองล้านสี่แสน เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหกและสี่ร้อยเก้าสิบแปดหน่วยมีการโจมตีเจ็ด ระยะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับ อะไรจะ โอ พี เชี่ยต่อยดอกละสามสิบสองล้านครับ โอ้ my gosh โอ้ my fucking gosh
ตึง เจี๊ยเจี๊ย
What? What the fuck?